เออถ่ายแล้ว
กดเลยกดเลยเอามาจับให้จับให้เอา
มันปวดท้องแล้วถ่ายแล้ว เบิ้ง เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเลย
บอกพูดไม่ไปละ
ยังไงอะยังไง
ปัก
ไหนอะ ไหนอะ ยังไม่ได้บอกอะไรทีเนี่ย
อุ้ยแสบไหนเลยวะ
เฮ้ย
ไอ้ตัวเขียว
รู้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ปับ
โอ้ยหาแล้วเนี่ย หาสุดแล้ว
เมื่อกี้หาดูแล้ว
หาสุดแล้ว
ฮะ
หาแล้วสุดยอดแล้ว
ไม่ได้ห้าเอาโอลิมปิกไงเขาให้คะแนนเท่าไหร่
ไม่มีอ่ะไม่มีแต้มเลย
ไม่มีแต้ม
โอ้ย ได้ไม่ได้ปวดหัวเลยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยมันกินเราก็เมาแล้วกู
เออ
ไอ้ยี่คิดว่าน้ำมันจะอุ่นโหลงไปให้เย็นชื่นเลยสั่นเลย
แล้วก็ไปก็ไป
พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ได้แค่นี้จริงเหรอ
ไม่ไหวจริงโอ้โหแม่งสั่นเลยนะ
อ้าวเฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ก๊อฟเป็นโรคกลัวน้ำอยู่ไม่รู้เหรอ
อ้าวเฮ้ย
แหมแล้วทีอย่างนั้นปล่อยน้ำปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดเลยนะ
นึกว่าจอสัมผัส
แล้วนี่ไม่กลัว ทีอย่างนั้นแล้ว ปิ๊ดปิ๊ด
โอ้
สิทธิ์น้องรู้สิทธิ์พี่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยสำลัก
เฮ้ยพาเช็ด
คือมาเจ็ด
อ้าว
กูคือกันเลย
ขอชัดโต๊ะแล้ว
เข้าไปน้ำกันเลย
ไอสัตว์วันนั้นกูยังไม่เคลียร์นะเอาเสื้อทำงานกูมาเช็ดโต๊ะ กูจำได้ไม่ใช่กูจำไม่ได้
กินอะไรเลย
หืม จัก
กินกินกินอ่อมเขียดไหม
ฮะ
มีอ่อมเขียดด้วย
โอ้โหไม่น่าเกลียดแล้วเหรอ
เอาเปล่าออมเขียด
ไม่เอา
ทำเองเลยหนูหนูข้างบน
กูข้าวเหนียวบาทนี่
นี่นี่นี่ติดนี่
ถึงละ
บ่ญาติ ลุกแล้วบัดนี้
เวียนหัวแล้ว
อืม
เฮ้ย
อืม น่าเกลียดอุ้ยมามา โทรศัพท์ติดเลท